จะเป็นอย่างไรเมื่อหน่วยซิลได้รับภารกิจให้ไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของ CIA ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน และได้รับเบาะแสสำคัญของแผนการก่อการร้ายที่พวกมันจ้องจะโจมตีสหรัฐนั่นเลยทำให้หน่วยซิลแต่ละคนเจองานยากในการเข้าไปช่วยเหลือตัวประกัน และยังต้องหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายไปด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio คลิปนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Act of Valor หนังปี 2012 เรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะโคตรสนุกและโคตรมันแค่ไหน เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นภายในห้องทำงาน ที่มีเหรียญตราเกียรติยศวางอยู่บนโต๊ะ มีเสียงที่ดังที่กำลังพูดถึงเรื่อง ที่พ่อเคยบอกเขาไว้ ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดของการแก่ตัวลง คือการปกป้องเกียรติยศ อิสรภาพและครอบครัว คนเรามีชีวิตอยู่ด้วยระเบียบกฎเกณฑ์ ทุกคนต้องตายมันคือแนวชายฝั่งสุดท้าย แต่ทุกคนก็ต้องการจะตามหาทางกลับบ้านเสมอ ตัดไปที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย หน่วยซิลที่อยู่บนเครื่องบิน ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมกระโดดร่ม ในเวลาไม่ห่างกันนัก ชายคนหนึ่งก็ขับรถไอติมมาด้วยความเร็วสูง โดยมีหญิงสาวนั่งอยู่ด้านหลังของรถ ด้วยแววตาที่ตื่นตระหนกเหงื่อไหลท่วม ชายคนนั้นได้ขับรถไปจอดยังโรงเรียนอนุบาลในคอสตาริกา เมื่อเด็กๆเลิกเรียนก็วิ่งมาห้อมล้อม เพื่อแย่งกันซื้อไอติม แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีเด็กชายชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ดูแตกต่างจากเด็กทั่วไป เขากำลังยืนรอพ่อขับรถเบนซ์คันใหญ่สีดำมารับ เมื่อเจอพ่อเขาก็ร้องให้พ่อเนี่ยซื้อไอติมให้กับเขา และได้เห็นว่าพ่อของเด็กคนนี้เนี่ยเป็นชายสูงวัยภูมิฐานภายใต้ชุดสูทอย่างดี ในเวลานั้นชายที่ขายไอติมกลับรีบเดินเฉี่ยวออกไปจากตัวรถก่อนที่มันจะเกิดการระเบิดขึ้นตัดมาที่โลกทหารของหน่วยบัญชาการสหรัฐภาคกลางกำลังนั่งคุยอยู่กับเดฟเพื่อนซีที่เป็นทหารหน่วยบัญชาการสหรัฐภาคอินโดแปซิฟิกครับโลกได้บอกข่าวดีกับเดฟไปว่าเขาเนี่ยกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว และในวันพรุ่งนี้เขากับภรรยาเนี่ยจะไปชายหาดกัน เขาจึงชวนให้เดฟพาแซนดี้ที่เป็นภรรยากับลูกทั้ง5คนไปด้วย และให้นำกระดานโต๊ะขึ้นไปด้วย ในเวลาไล่เลี่ยกันลิซ่ามูราเลสเจ้าหน้าที่ CIA มือเก่าที่แฝงตัวเป็นหมอในโรงเรียนอนุบาล ก็ได้คอยเฝ้ามองคริสโตนักธุรกิจหนุ่มผู้ใจดีที่เดินทางมาเยี่ยม ซึ่งนางเด็กๆก็ดูดีใจที่คริสโตมาเยี่ยม จึงเข้าไปห้อมล้อม เธอเลยส่งยิ้มหวานทักทายคริสโตที่กำลังเล่นกับเด็กๆในตอนนั้น ในช่วงกลางดึกคืนนั้นวอเตอร์คู่หูของลิซ่าเนี่ยก็เดินทางมาเจอในกลางดึกเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารเรื่องของคริสโตลิซ่าเลยเล่าว่าคริสโตเนี่ยได้ใช้เงินจากธุรกิจค้าแป้งของมันบริจาคให้กับชุมชนเพื่อซื้อใจของชาวบ้านจนทำให้คนในพื้นที่รักและเทิดทูนมันวอเตอร์ถามลิซ่ากลับไปว่าเมื่อไหร่ปปสเนี่ยจะส่งตัวคริสโตให้กับพวกเขาลิซ่าตอบกลับว่าคงต้องรอให้ตามจับเครื่องบินที่มันแอบขนส่งอาวุธของโซเวียตให้ได้ก่อนพร้อมบอกไปว่าข่าวที่ผู้ใหญ่ข้างบนสืบมาเนี่ยดูเหมือนว่าคริสโตนั้นจะเกี่ยวพันกับเครือข่ายใหญ่ขบวนการจีฮัดโดยติดต่อผ่านทางผู้นำเครือข่ายที่เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว ในตอนที่คุยกันนั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่ากำลังถูกจับตามองอยู่นะครับในวันต่อมาโลก็ได้เข้ามาทักทายเดฟที่กำลังถือบอร์ดวินเซิร์ฟมองไปยังคลื่นที่ซัดเข้าหาชายฝั่งก่อนจะไปโต้คลื่นกัน ในช่วงเวลาเดียวกันลิซ่ากับวอเตอร์ที่กำลังพักผ่อนอยู่ชั้นบนของโรงแรม ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเล่นเกมกันนั้น ก็มีเสียงออดประตูดังขึ้น เมื่อเปิดดูก็เป็นคนงานที่มาส่งอาหารจีนนะครับแต่เมื่อเปิดประตูสิ่งที่เขารออยู่นั้น ก็คือชายแปลกหน้าที่ซัดกระสุนเข้ามาใส่เขา จากนั้นชาย3คนก็ตรงเข้ามาหาลิซ่าด้านลิซ่าที่ตกใจ เธอก็ตั้งสติชักปืนยิงใส่ชายคนแรกไป แต่ก็โดนชายคนที่วิ่งตามมาอัดจนล้มจนลิซ่าสลบไป และพวกมันก็ใช้พรมพื้นห้องเนี่ยห่อตัวลิซ่าไว้ก่อนจะแบกขึ้นบ่าพาขึ้นรถและขับหนีออกไปในช่วงเวลากลางดึกคืนนั้นหน่วยซิลทุกคนก็มารวมตัวสังสรรค์กันที่ชายหาดก่อนจะออกปฏิบัติการใหญ่นะครับด้านไวมีชายหนุ่มร่างสูงโยงมือปืนอดีตพนักงานเช็คสต็อกกะดึกที่ร้านขายของชำตอนนี้เขาได้เป็นคนเฝ้าระวังทีมในตอนที่ทุกคนหลับกันส่วนอีกคนก็คือเลพลสื่อสารวิทยุร่างเล็กที่โตมาในย่านอาชญากรรมของ LA เขาได้ติดดาวเงินจากการช่วยเพื่อนที่บาดเจ็บในทีมส่วนคนที่3คือซันนี่ชายร่างยักษ์ที่โคตรแข็งแกร่งอีกคนคือ AJ น้องเล็กผิวดำเจ้าปัญหาเข้าทีมช้าสุดซึ่ง AJ เนี่ยก็เคยเป็นนักมวยไทยครับและเติบโตอย่างยากลำบากจากทรินิแดดส่วนอีกคนไมกี้ชายที่ดูใจดีแต่เงียบขรึมเขาได้เก็บรูปภรรยาไว้ในหมวกใบเกงของเขาและเก็บไว้ผมของเธอไว้กับตัวตลอดด้วยและคนสุดท้ายก็คือผู้นำอาวุโสสุดเก๋าอย่างออโต้มิลเลอร์ชายมาดลึกสุขุมที่เป็นนักสอบปากคำคนร้ายตัวยงในตอนนั้นเดฟเดินเข้าไปหาทีมและขอเวลาออโต้3นาทีโดยให้โลกเป็นตัวแทนพูดก่อนจะออกปฏิบัติการว่าทุกคนต้องเคลียร์เรื่องที่บ้านให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรและถ้ามีอะไรให้บอกเขากับออโต้ได้เลยเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกทีมในวันถัดมาโลกได้สวมกอดแจ็คกี้ภรรยาคนสวยที่กำลังตั้งท้องแจ็คกี้บอกกับโลกให้กลับมาอย่างปลอดภัยตอนเธอคลอดทารกตัวน้อยเธออยากสบตาเขาในเวลานั้นเมื่อจูบลากันเสร็จโลกก็เดินออกจากบ้านไปแต่เมื่อประตูปิดลงแจ็คกี้กลับไม่สามารถปิดบังความรู้สึกของตัวเองได้ก่อนจะทรุดตัวลงไปร้องไห้ในช่วงเวลาค่ำคืนในอีกสถานที่ลิซ่าถูกจับตัวมัดมือแขวนไว้ชายคนที่จับตัวเธอมาให้ต่อสายคุยกับคริสโตซึ่งดาลิซ่าก็บอกว่าเธอเป็นแค่หมอและมาจากเม็กซิโกในเวลานั้นคริสโตก็จ้องมองรูปลิซ่าที่ลูกน้องของมันแอบถ่ายลิซ่ากับวอเตอร์เอาไว้ในขณะที่คริสโตกำลังนั่งรถอย่างสะดวกสบายอยู่ที่ยูเครนคริสโตก็บอกว่าเขารู้ว่าเธอเป็นใครและอยากให้เธอสารภาพตรงๆว่ามาตามสืบอะไรจากนั้นคริสโตก็สั่งให้ลูกน้องปิดโทรศัพท์และอย่าโทรหาเขาจนกว่าลิซ่าจะยอมปริปากสารภาพมาส่วนทางด้านทีมซิลตอนนี้ก็เดินทางไปถึงแคมป์วิชล็อกที่คอสตาริกาแล้วในตอนนั้นออโต้ก็กำลังบรรยายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีเจ้าหน้าที่ CIA 2 คนวอเตอร์ลอสกับลิซ่าโมราเลสถูกบุกทำร้ายถึงที่พักในคอสตาริกาซึ่งเป็นฝีมือของคริสโตด้านผู้หมวดสาวที่รับหน้าที่อธิบายเธอก็บอกว่าคริสโตเนี่ยคือพ่อค้าแป้งตัวแสบครับที่นำเข้าแป้งสู่แก๊งในสหรัฐอเมริกาและเป็นพ่อค้าอาวุธรัสเซียด้วยและก่อนที่ลิซ่าจะโดนจับตัวเธอกำลังสืบถึงความเชื่อมโยงระหว่างคริสโตกับอาบูชาบอนหัวหน้าใหญ่ของกองกำลังหัวรุนแรงชาวมุสลิมชีเชนก่อนที่ออโต้จะเสริมไปว่าภารกิจในครั้งนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการช่วยชีวิตลิซ่าโมราเลสหลังจากประชุมทีมเสร็จพวกเขาก็ขึ้นเครื่องเพื่อเตรียมตัวออกปฏิบัติการในเวลานั้นหลังจากได้รับสัญญาณจากมือของโลกทุกคนก็สวมหน้ากากและเมื่อสัญญาณไฟเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วทุกคนก็กระโดดลงจากเครื่องบินภายใต้ค่ำคืนที่มืดมิดก่อนจะกระตุกร่มเพื่อลงสู่พื้นหลังจากเดินมาสักพักพวกเขาก็หยุดพักด้านโลกทำการติดต่อวิทยุกลับไปยังฐานทัพหลักเพื่อเช็คสัญญาณและทำเส้นทางที่ปลอดภัยด้านออโต้ตอบกลับว่าจะมีเรือเร็วไปรอรับพวกเขาที่จุดนัดพบในวันรุ่งขึ้นจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ได้บรรทุกเรือเร็ว2ลำไปปล่อยลงในน่านน้ำคอสตาริกาพร้อมด้วยสมาชิกทีมซิลอีกลำละ10คนพวกเขาได้ขับเรือเข้าไปในป่าไปยังตำแหน่งของทีมโลกโดยเรือเร็วจะใช้เวลาเดินทางประมาณ20นาที ในเวลาเดียวกันลิซ่าเนี่ยก็โดนทรมานอย่างหนักนะครับจนเธอแทบจะไม่มีแรงยืนแล้วส่วนด้านทีมของโลกเมื่อมาถึงแล้วเดฟก็ขอให้โลกไปกับเขาแต่โลกก็บอกว่าเขาต้องติดต่อกับฐานทัพหลักและยังต้องช่วยไวมี่มือปืนประจำทีมเฝ้าดูด้วยเดฟจึงเป็นคนนำทีมที่เหลือบุกเข้าไปส่วนด้านโลกก็ติดต่อกลับไปยังเรือเร็วเพื่อขอกำลังสนับสนุนที่จะมาถึงในอีก15นาทีนะครับส่วนเดฟนำทีมลงไปในน้ำซ่อนตัวหลบสายตาของพวกยามที่กำลังเฝ้าและสอดส่องอยู่ในตอนนั้นในเวลานั้นโลกก็ได้เข้าควบคุมเครื่องบินเล็กเพื่อสอดส่องกองกำลังของศัตรูในขณะที่ไวมี่ได้รับสัญญาณมือจากเพื่อนที่อยู่ใต้น้ำเขาก็เหนี่ยวไกจัดการศัตรูคนแรกลงไปโดยมีเพื่อนที่อยู่ใต้น้ำคอยรับร่างของชายคนนั้นก่อนจะเก็บชายคนที่เฝ้าอยู่ข้างรั้วจากนั้นเดฟก็ได้พาคนที่เหลือขึ้นมาจากน้ำด้านไวมี่เองก็ได้เก็บทหารที่ยืนเฝ้ายามอยู่บนหอสังเกตการณ์ก่อนที่เดฟจะนำทีมบุกเข้าไปในตึกของผู้ก่อการร้ายอย่างระมัดระวังโดยไม่ให้คนข้างในเนี่ยแตกตื่นครับและค่อยๆทำการสำรวจทีละห้องจนในห้องสุดท้ายได้มีปืนกลสอดเข้ามาใส่พวกเขาไม่ยั้งด้านมือปืนด้านนอกสองคนก็รีบวิ่งไปแจ้งพรรคพวกของมันแต่ก็โดนไวมี่จัดการเก็บลงไปแบบนิ่มๆครับเมื่อเดฟนำทีมบุกเข้าไปถึงด้านในเขาก็กระหน่ำยิงไปใส่คนร้ายไม่ยั้งเช่นกันในขณะที่โลกบอกให้ไวมี่รีบจัดการคนร้ายที่กำลังจะขับรถหนีไปในเวลานั้นเดฟก็ได้พาทีมบุกเข้าไปถึงห้องชั้นในสุดแล้วที่พวกมันจับตัวลิซ่าไว้และได้เก็บคนที่ทำการทรมานเธอครับก่อนจะตรงเข้าไปช่วยเหลือลิซ่าที่โคตรอ่อนล้าในตอนนั้นแต่ก็ยังพอมีสติหลงเหลืออยู่บ้างจากนั้นเดฟก็แจ้งไปยังโลกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเขาสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้แต่ลูกทีมก็โดนยิงเช่นกันโลกจึงได้บอกให้เดฟเคลื่อนย้ายตัวลิซ่าออกมาเขาบอกกับเดฟว่ามีรถบรรทุก2คันของคนร้ายกำลังขับเข้ามาในพื้นที่ดังนั้นให้รีบไปรวมตัวที่รถบรรทุกที่จอดอยู่ด้านหน้าและใช้ในการหนีไปและเพื่อยืนยันตัวตนขั้นตอนสุดท้ายเดฟก็ถามชื่อแม่แท้ๆของลิซ่ากับสถานที่เกิดเพื่อยืนยันก่อนจะพาตัวของเธอออกไปเดฟพาเธอไปขึ้นรถบรรทุกด้านหลังและรีบพาทุกคนออกมาจากที่นั่นพวกเขาใช้ทางลัดไปยังจุดนัดพบแทนจุดถอนกำลังที่2ครับในเวลาเดียวกันโลกกับไวมี่ก็รีบวิ่งไปที่จุดนั้นเช่นกันซึ่งมันก็มีรถกระบะ2คันขับไล่ตามพวกเขามาและสาดกระสุนมาใส่ไม่ยั้งเดฟจึงใช้ปืนกลยิงสวนกลับไปจนสามารถเก็บไปได้1คนแต่ทว่าคนขับเนี่ยมันกลับยังไม่ตายนะครับและขับไล่บี้มาติดๆด้านโลกกับไวมี่ที่ตามมาจึงใช้ปืนยิงจรวดยิงใส่รถกระบะคันนั้นจนเกิดการระเบิดและพลิกคว่ำไปก่อนจะตามมาสมทบกับเดฟด้านไวมี่ได้ขอเปลี่ยนไปใช้ปืนกลเบาเพื่อยิงสนับสนุนแต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ยังมีรถอีกหนึ่งคันขับตามพวกเขามาและสาดกระสุนใส่จนกระจกรถด้านหลังแตกกระจายแต่ทว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็โคตรแย่กว่านั้นเพราะยังมีรถที่ขนคนและอาวุธหนักครบมือมาตามล่าพวกเขาด้านโลกและเดฟจึงใช้ปืนยิงสกัดไว้จนรถกระบะเสียหลักเข้าข้างทางไปแต่พวกมันก็ยังคงขับตามพวกเขามาไม่ห่างครับด้านโลกเลยรีบแจ้งวิทยุไปยังเรือเร็วที่มาสนับสนุนให้ไปเจอกันที่จุดนัดพบและขอให้อีกฝ่ายเนี่ยรีบมาช่วยในขณะที่ยิงสกัดรถที่ด้านหลังอยู่สุดกำลังอยู่นั้นไมกี้ที่บาดเจ็บจู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาโวยวายเสียงดังซึ่งเขาก็ดูจะไม่เป็นอะไรมากนักจากนั้นโลกก็ได้สั่งให้พลขับขับรถลงไปในน้ำทันใดนั้นเรือเร็วสนับสนุนก็ได้โผล่มาและสาดกระสุนไปใส่รถคนร้ายไม่ยั้งจนรถกระบะเกิดการระเบิดและนั่นก็ทำให้ผู้ก่อการร้ายที่ขับตามมาเจอกับแรงระเบิดเต็มๆแถมยังเจอกระสุนจากเรือเร็วสาดเข้ามาใส่ไม่ยั้งหลังจากนั้นก็มีฮอบินมารับพวกเขาและเรือเร็วกลับไป ในเวลาไม่ห่างกันชาบอลหัวหน้าผู้นำจีฮัดที่เป็นมุสลิมหัวรุนแรงก็เดินทางมาที่โรงงานลับแห่งหนึ่งในยูเครนเพื่อพบกับบามคนที่คริสโตติดต่อให้ที่แนะนำให้เขารู้จักกับเสื้อกั๊กที่แสนจะธรรมดาซึ่งมันก็ทอขึ้นด้วยลูกเซรามิกจำนวนมากถึง500ลูกใส่เข้าไปข้างในเสื้อที่อัดแน่นไปด้วยเจลระเบิดนะครับซึ่งความพิเศษของมันก็คือสามารถลอดจากเครื่องตรวจจับโลหะและด่านตรวจได้นั่นเลยแปลว่าคนที่สวมใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยสามารถแฝงตัวไปอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนหรือแม้แต่สนามกีฬาที่มีคนโคตรเยอะด้านบามได้บอกกับชาบอนด้วยสีหน้าจริงจังว่าลองคิดดูสิว่าถ้าสิ่งนี้ไประเบิดก่อกวนพวกอเมริกันจะสามารถสร้างผลเสียต่อเศรษฐกิจของพวกมันได้แค่ไหนกันหลังจากดูสินค้าของบามเสร็จแล้วชาบอนก็ได้ไปเจอกับคริสโตเพื่อนรักที่โตมาด้วยกันในตอนที่คุยกันคริสโตก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากถอนตัวแล้วเพราะตอนนี้เขาถูก CIA ตามตัวโคตรเยอะจนคิดจะวางมือแต่ว่านั่นมันก็ทำให้ชาบอนเนี่ยโคตรโกรธครับเพราะเขาทั้งทุ่มเทแรงกายแรงใจและเสียสละลูกน้องไปโคตรเยอะจนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้แต่คริสโตกลับจะทิ้งเขาไปซะงั้นตัดไปที่ชายฝั่งอเมริกากลางบนเรือรบสหรัฐโลกก็เดินเข้ามาถามเดฟว่าไมกี้เป็นยังไงจนได้รู้ว่าไมกี้เนี่ยน่าจะตาบอดถาวรครับแต่เขาก็ยังดูสบายดีจากนั้นออโต้ก็เดินเข้ามาหาพวกเขาและบอกว่าลิซ่าสบายดีแต่ข่าวที่สืบมาจากโทรศัพท์นั้นกลับเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดเพราะดูเหมือนว่าคริสโตเนี่ยจะดูโคตรสนิทกับชาบอนเนื่องจากว่าคริสโตเนี่ยเป็นคนช่วยชาบอนลักลอบพาผู้ก่อการร้ายที่ฝึกมาโคตรดีข้ามชายแดนเข้ามาสู่อเมริกาออโต้ได้ขอให้โลกมอบหมายให้เอเจและเลตามไปสังเกตการชาบอลที่กำลังลักลอบขนอาวุธจากแอฟริกาไปยังชายแดนเม็กซิโกและให้รายงานมาภายใน2ชั่วโมงครับจากนั้นออโต้ก็สั่งให้โลกและเดฟเนี่ยนำทีมที่เหลืออยู่ประจำการอยู่ที่นี่ก่อนจะรอคำสั่งปฏิบัติการฉุกเฉินเพื่อรอจัดการกับพวกของชาบอลส่วนตัวของออโต้เองนั้นจะไปรวมตัวกับทีมซิลซีออกตามล่าตัวคริสโตในทะเลแปซิฟิกตะวันตกครับซึ่งเดฟก็ได้ขอตัวไปรายงานข่าวนี้กับทีมแต่ก่อนจะไปโลกกลับฝากจดหมายสั่งเสียกับเมียเขาแม้ว่าเดฟอยากจะให้โลกกลับบ้านก็ตามแต่สถานการณ์ที่ตึงเครียดมันก็ทำให้เขาเนี่ยทำได้แค่ขอให้โลกเนี่ยช่วยเขาก่อนนะครับด้านโลกเรียกบอกเดฟว่าเขาเองก็มีหน้าที่ถ้าเขากลับไปมันอาจจะทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิตส่วนด้านเอเจกับเลตอนนี้ก็กระโดดร่มลงไปยังจุดนัดพบที่อยู่กลางทะเลชายฝั่งแอฟริกาก่อนจะมีเรือเร็วมารับตัวทั้งคู่ไปส่งที่เรือดำน้ำลำใหญ่อีกทีที่ขับพาทั้งสองคนมุ่งหน้าไปสู่ชายฝั่งของโซมาเลียในตอนนี้เอเจและเลกำลังพรางตัวอยู่บนยอดเขาฝั่งตรงข้ามเอเจได้ส่องกล้องส่องทางไกลมองดูขบวนรถที่วิ่งเข้ามาหาเครื่องบินที่จอดอยู่ด้านล่างไม่นานนักก็มีเครื่องบินอีกลำลงมาจอดที่รันเวย์ในตอนนั้นเลได้ใส่หูฟังเพื่อแอบฟังจดบันทึกข้อความสำคัญที่เอเจส่องกล้องและใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายเก็บหลักฐานต่างๆไว้ส่วนด้านคนงานก็กำลังขนอาวุธไปขึ้นเครื่องบินทั้งสองลำในตอนนั้นบามได้บอกกับชาบอนให้เปลี่ยนเครื่องบินระหว่างทางเพื่อความปลอดภัยจะมีคนไปรอรับที่ปลายทางแล้วช่วยเหลือชาบอนในขั้นตอนสุดท้ายในเวลานั้นเลก็ได้วิทยุไปแจ้งยังฐานทัพว่าตอนนี้มีเครื่องบินสองลำออกจากรันเวย์ให้เฝ้าระวังติดตามต่อไปตัดมาบนเรือรบสหรัฐที่ลอยลำอยู่ในเขตอเมริกากลางโลกได้บอกเดฟว่าเครื่องบินที่เลติดตามนั้นลงจอดบนเกาะแห่งหนึ่งชายฝั่งเม็กซิโก โดยมีตัวของชาบอนและลูกน้องจีฮัตของมันด้วยในเวลาไม่ห่างกันนักในทะเลแปซิฟิกตอนใต้คริสโตก็กำลังนั่งอยู่บนเรือสำราญโดยมีลูกน้องและนางแบบในชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่และมีเครื่องดื่มที่โคตรดีอยู่บนนั้นในตอนนั้นคริสโตก็กำลังคุยโทรศัพท์กับลูกสาวสุดที่รักที่มีชื่อว่าโจแอนและจิบเหล้าไปด้วยแต่จู่ๆตอนนั้นเรือก็สั่นโคตรรุนแรงและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นลูกน้องของมันถูกเก็บทีละคนส่วนด้านฮอที่บินเหนืออยู่นั้นก็ได้ปล่อยทีมล่าสังหารลอยตัวลงมาส่วนเรือเร็วก็จี้ตามสกัดเรือเล็กที่พยายามหนีไปโดยใช้ปืนกลสาดกระสุนไปใส่ไม่ยั้งในขณะที่ทีมสังหารตามเก็บลูกน้องของคริสโตอยู่นั้นพวกเขาก็สามารถจัดการกับพวกมันได้ก่อนจะเข้าควบคุมเรือจากกัปตันและได้ส่งสัญญาณให้ออโต้เนี่ยลอยตัวลงมาได้เลยจากนั้นออสโต้ก็เดินเข้าไปหาคริสโตและสั่งให้ตัดเชือกของคริสโตออกครับและถามถึงเรื่องชาบอนแต่คริสโตก็บอกว่าตัวของมันกับชาบอนเหมือนคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันและที่พวกมันทำนั้นก็เพื่อเล่นงานอเมริกานะครับและนั่นมันก็ทำให้ออโต้เนี่ยของขึ้นและถามกลับไปว่ารู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรในเวลานั้นโลกเดฟและทีมก็กำลังนั่งเรือเร็วไปสู่ชายแดนเม็กซิโกที่เป็นจุดหมายของพวกเขาในขณะที่ออโต้นำคลิปวิดีโอที่คริสโตกำลังเล่นน้ำกับลูกสาวตัวเล็กอย่างมีความสุขให้กับมันดูเพื่อกดดันให้ตัวของมันยอมพูดเรื่องของชาบอนซึ่งบักคริสโตเนี่ยมันก็พยายามขอร้องว่าอย่าแตะต้องครอบครัวของมันก่อนจะบอกถึงเรื่องเสื้อเซรามิกที่อัดแน่นไปด้วยระเบิดที่สวมโดยจีฮัต16 คนที่สามารถเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะและด่านตรวจไปได้อย่างสบายๆเพื่อเข้าไปในอเมริกาโดยที่ไม่สามารถตรวจจับได้ในตอนที่พวกเรากำลังคุยกันโลกและเดฟนำทีมซิลเลียบเข้าหาชายหาดฝั่งของเกาะคอสเมื่อขึ้นถึงชายฝั่งพวกเขาก็มองเห็นหมู่บ้านที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาในตอนที่ย่องเดินเข้าหาอาคารพวกเขาก็ได้เปิดใช้กล้องอินฟราเรดไปด้วยด้านโลกได้สั่งให้เดฟกระจายกำลังโอบล้อมพื้นที่ไว้พวกเขาแต่ละคนเดินเข้าหาอาคารทีละหลังแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังอุ้มลูกเนี่ยเกิดความตกใจจึงตะโกนเรียกสามีไปนั่นเลยทำให้ทีมซิลต้องจำใจเก็บชายคนนั้นแน่นอนว่าเสียงปืนเนี่ยมันก็ได้ปลุกคนร้ายจากการหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาซึ่งตอนนี้พวกมันก็รู้แล้วว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามาด้านหญิงสาวที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านทีมซิลก็ไม่ตามและปล่อยเธอไปไม่นานนักการยิงปะทะที่โคตรเดือดก็เกิดขึ้นทางด้านนอกของอาคารทีมซิลได้ใช้ปืนระดมยิงเข้าไปใส่พวกมันเดฟได้แจ้งเพื่อนในทีมที่อยู่บนหอว่ามีรถบรรทุกกำลังขับหนีไปทางทิศใต้ให้ตามไปสกัดไว้ด้านผู้ก่อการร้ายที่จวนตัวมันก็ใช้ปืนยิงจรวดยิงไปใส่ฮอลำนั้นแต่ก็พลาดเป้าทีมซิลจึงได้ใช้ปืนกลรัวยิงเข้าไปใส่ไม่ยั้งจนรถบรรทุกเกิดการระเบิดขึ้นในเวลานั้นก็ได้มีกลุ่มคนร้ายยิงจรวดเข้าใส่ทหารเหมือนกันด้านทหารจึงตอบโต้ด้วยการโยนระเบิดมือกลับเข้าไปในบ้านจนเกิดระเบิดไฟลุกท่วมอาคารจากนั้นเดฟและโลก็ได้พาทีมเข้าไปยังอาคารเป้าหมายโดยไม่รู้ว่าภายในอาคารมีคนกำลังใช้ปืนยิงจรวดเล็งมาทางประตูทางเข้าและรอพวกเขาอยู่ครับพอพวกเขาเข้าไปด้านเดฟเนี่ยก็ต้องวิ่งฉีกไปอีกทางหนึ่งในขณะที่โลกยืนนิ่งยิงตอบโต้กับคนร้ายมันก็ทำให้เขาเจอเข้ากับจรวดเต็มๆแต่โชคดีที่มันชนเข้ากับกระป๋องเหล็กที่โลกพกติดตัวมาด้วยและจรวดเกิดด้านไม่ระเบิดแต่อย่างใด หลังจากเดฟสามารถเก็บคนร้ายได้แล้ว เขาก็รีบวิ่งมาดูโลกที่นอนนิ่งอยู่ เมื่อเห็นว่าไม่เป็นอะไรมันก็ทำให้เดฟเนี่ยโล่งอกครับ และเจอกับเสื้อระเบิดเดฟจึงได้พาหัวระเบิดเอาไปให้ซันนี่เก็บไว้เพื่อความปลอดภัย ในเวลานั้นชาบอนก็กำลังบอกลูกน้อง ถึงเป้าหมายแต่ละจุดที่ทุกคนนั้นต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้น ซึ่งมันก็คือลาสเวกัสย้อนกลับไปที่ทีมของโลกขณะที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้ว แต่ฐานทัพหลักกลับแจ้งว่าพวกเขาทำงานเสร็จได้แค่ครึ่งเดียวเพราะยังมีพวกจีฮัดอีกครึ่งหนึ่งที่กำลังจะเดินทางข้ามชายแดนเม็กซิโก ผ่านทางอุโมงค์ลับใน7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ ด้านฐานทัพหลักเลยต้องการส่งตัวพวกเขาขึ้นฮอแล้วต่อเรือไปยังเป้าหมายที่ว่านั้น ซึ่งที่นั่นก็มีทีมนาวิกโยธินเม็กซิกันคอยช่วยประสานงานและช่วยเหลือพวกเขา ด้านเดฟจึงอาสาขอแยกนำทีมหนึ่งไปก่อนล่วงหน้า ส่วนด้านโลกจะขอเคลียร์ที่นี่ก่อนเมื่อเสร็จแล้วจะตามไป ในช่วงเวลาไม่ห่างกัน ชาบอนก็พาคนของพวกมันขึ้นรถประจำทาง ไปทางเหนือข้ามพรมแดนไปยังเท็กซัส ในขณะเดียวกันโลกและเดฟก็มาถึงพรมแดนอเมริกาเม็กซิโกช่วงเช้าเช่นกัน เมื่อเจอกับนาวิกโยธินเม็กซิกัน โลกก็ได้ขอให้อีกฝ่ายเนี่ยพาไปยังอุโมงค์ลับใต้โรงงานนม นาวิกโยธินเม็กซิกันเลยเตือนว่ากลุ่มคนที่ดูแลธุรกิจมืดคงไม่ปลื้มสักเท่าไหร่นัก ยังไงก็ต้องโดนขวางแน่นอน ซึ่งมันจะทำให้ยากต่อการปฏิบัติภารกิจมากโลกตอบกลับว่าตอนนี้มีคนกำลังจะเข้าไปทำลายประเทศของพวกเขา ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องไปจัดการกับพวกมันให้ได้ ถ้าโลกปล่อยคนร้ายพวกนั้นข้ามชายแดนไปได้แล้วแล้วก็จะไม่สามารถตามตัวของพวกมันเจออีกเลย ในตอนนี้นาวิกโยธินเม็กซิกันได้ปลอมตัวเป็นคนขับรถ พาทีมซิลแอบเข้าไปใจกลางเมืองเม็กซิกันโดยรถกระบะครับ พวกทีมซิลแอบนั่งขดตัวอยู่หลังรถ จนสามารถผ่านด่านตรวจไปได้ ในเวลานั้นชาบอลและพวกก็เดินทางไปถึงโรงงานนมกันแล้ว พวกมันกำลังจะเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน ในเวลาต่อมานาวิกโยธินเม็กซิกันก็พาทีมซิลมาใกล้กับโรงงานนมแล้วเช่นกัน แต่ก็เจอกับผู้มีอิทธิพลที่คุมกันชาบอลเนี่ยเจอซะก่อนครับ และขับรถเข้ามาขวางเอาไว้ แต่นาวิกโยธินกลับขับรถพุ่งชนใส่มาเต็มๆ และได้ขับพุ่งชนกำแพงเข้าไปด้านใน ด้านเดฟได้ใช้ปืนจัดการคนร้าย ก่อนจะนำทีมบุกเข้าไปในตัวอาคาร โดยการระเบิดประตูทางเข้าและบุกเข้าไป ส่วนโลกและทีมก็ยิงสกัดคนร้ายที่วิ่งตามมา และได้ปาระเบิดมือเคลียร์ทางเข้าไป ในตอนที่มีรถกระบะวิ่งมา ทีมบางส่วนก็ไปคุมกันที่หน้าประตูไว้ และยิงสกัดพวกที่ตามเข้ามาไม่ยั้ง ในขณะที่เวลากระชั้นชิด โลกก็ได้พาทีมปะทะคนร้ายที่ด้านในตัวอาคารโคตรเดือดครับ เขาก็นำยิงไปใส่พวกมันไม่ยั้ง ในเวลาไม่ห่างกันนัก พวกเขาก็สามารถยิงสกัดรถกระบะที่วิ่งผ่านเข้ามาได้ ส่วนทีมเดฟก็บุกเข้าไปชั้นบนอาคาร และยิงต่อสู้กับคนร้ายอย่างดุเดือดเช่นกัน แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีพลทหารบางคนถูกยิงจนล้ม ด้านชาบอนที่อยู่ไม่ห่างกันนัก ก็ได้บอกหญิงสาวที่เป็นลูกน้องว่า ถึงเวลาที่เธอต้องทำหน้าที่แล้ว แล้วเมื่อโลกบุกเข้ามาด้านใน ก็เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ครับ โลกได้ตะโกนให้ลูกทีมเนี่ยถอยหนีไป ก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะกดระเบิด แต่ทว่าทีมซิลของโลกก็สามารถหลบได้อย่างเฉียดฉิวเช่นกัน จากนั้นโลกก็นำทีมเข้าไปด้านในอาคารอีกครั้ง จนเจอกับทีมของเดฟที่ตั้งมาสมทบ ดาโลกได้นำทีมบุกเข้าไปด้วยตัวเอง แต่กลับถูกลูกน้องของชาบอนที่อยู่ชั้นบนขว้างระเบิดลงมาโลกเลยตะโกนบอกให้ทุกคนหลบไป และได้ใช้ตัวเองบังระเบิดไว้ ด้านเดฟที่เห็นเพื่อนรักนอนจมกองเลือด เขาก็วิ่งไปหาโลกด้วยความเสียใจ และได้ตรงเข้าไปจัดการกับพวกชาบอนที่อยู่ด้านใน แต่ก็ถูกชาบอนยิงสวนเข้าใส่เต็มๆจนลงไปนอนกองกับพื้นในตอนที่เดฟกำลังจะหมดสติเขาก็กั้นใจรัวกระสุนไปใส่ชาบอนไม่ยั้งแต่ในวินาทีที่เขากำลังจะเป็นกระสุนนั้นชาบอนที่รอนานอยู่แล้วก็วิ่งตรงเข้ามาเพื่อจะเก็บเดฟแต่โชคดีที่ AJ ตามเข้ามาเลยสามารถลั่นไกเก็บชาบอนลงไปได้จากนั้น AJ ก็ติดต่อไปยังฐานทัพและแจ้งว่าตอนนี้อุโมงค์ปลอดภัยดีแล้วแต่ทว่าตัวของเดฟและโลกนั้นได้รับบาดเจ็บโคตรสาหัสมากในเวลาต่อมาก็มีการจัดงานศพให้กับโลกอย่างยิ่งใหญ่ที่เสียสละชีวิตอย่างสมเกียรติในขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งทุกคนก็ต่างเศร้าเสียใจส่วนทางด้านเดฟแม้ว่าเขาดันจะรอดมาได้แต่ก็บาดเจ็บหนักและยังคงต้องนั่งอยู่บนรถเข็นตอนนี้หลังจากผู้บัญชาการทหารนำธงชาติและเหรียญเกียรติยศมอบให้กับแจ็คกี้ภรรยาของโลกแล้วเขาก็ได้กล่าวถึงความเสียสละของโลกจากนั้นเดฟก็เป็นคนแรกที่นำตราเกียรติยศของเขาฝากนายทหารคนสนิทในทีมเพื่อนำไปประดับบนฝาโลงและเป็นเกียรติให้กับโลกเพื่อของเขาซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ต่างติดตาลงบนฝาโลงของโลกเรียงเป็นเหมือนดวงดาวเพื่อส่งวิญญาณของหัวหน้าของพวกเขาเมื่อพิธีสิ้นสุดลงเดฟก็นั่งลงเขียนจดหมายบอกเรื่องราวของโลกแนบไปกับจดหมายที่โลกทิ้งไว้กับเขาและส่งมันให้กับแจ็คกี้ภรรยาของโลกซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่โลกทิ้งไว้ให้กับลูกชายที่เพิ่งลืมตาดูโลกเพื่อบอกเล่าถึงจิตวิญญาณอันเข้มแข็งของพ่อเขาที่สั่งสอนให้เขาอยู่อย่างภาคภูมิโดยไม่หวาดกลัวต่ออันตรายและความตายจงใช้ชีวิตให้สมกับเป็นลูกชายของเขาส่วนเดฟเองเมื่อหายจากการบาดเจ็บแล้วเขาก็ได้กลับไปยังชายหาดที่เคยเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนและหนังก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 6.4 คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 28% ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ